ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนผม SpacetrumZ นะครับผมในคลิปวิดีโอนี้ครับจะมารีวิวตัวของ Shiro ที่ในช่องแชทขอมากันนั่นเองเนาะ นั่นคือตัวของ deck Shiro Xyz แบบมีเวอร์ชั่นใหม่แล้วนั่นเองครับผม นี่ผมมาลอง test เวอร์ชันใหม่แล้วก็ถือว่าโอเคเนาะ ส่วนเพชรที่ใช้ทำ deck นี้ครับประมาณคร่าวๆคือ 53,000 เพชรนั่นเองเนาะ ส่วนประกอบของ deck ครับผม Air Max ครับ call หลักครับผม search หรือ ยิงหลังได้นั่นเองเนาะเทคไม่ได้วันเปิด turn นั่นเองเนาะใส่3ครับ Liquid ครับผมใส่2ครับผมใส่2นะ ลงมาชุบฮีโร่1ใบจากในหลุมนะโอเค ชุบแอร์แมนนั่นเองเนาะจะได้แอร์เราจะรู้ว่าแอร์แมนใน turn นั้นเนี่ยจะยิงหลังหรือจะ search เติมมือนั่นเอง Solid ครับผมอันจะลงมาปกติแล้วจะ special ตัวของฮีโร่บนมือนั่นเองเนาะก็จะมาตัวของแอร์แมนเหมือนเดิมนั่นเองเนาะ combo หลัก เลือกเลยว่าจะยิงหรือจะ search เติมมือเอง ใส่3นะใส่3ใส่3 Boxer ครับผม hand trap ครับใส่3ครับผมเพราะว่าเป็น hand trap 4ดาวนั่นเองเนาะ บุกมูครับแฝงหลังมาเล่นเกมรับนั่นเองใส่2ครับผม Miracle ครับผมใส่1ครับ มาเชนใส่2ครับผม จอยใส่1ครับฟิวชั่น2ใบครับผม ลุม2ใส่1ครับ Extra Deck Must Hero Dian ใส่1ครับผม Sunlight ใส่2ครับผม Must Hero Blast ใส่1ครับ Dark Rebellion ใส่1ครับผม Abyss Dweller ใส่1ครับ แมงมุมใส่1ครับผม skill ที่ใช้ได้เป็น skill ตัวของ Woods Hero นั่นเองเนาะ skill บอกว่าเราจะเอาตัวของ Elemental Hero จากใน deck อัญเชิญลงมา ไม่เรียกว่าอัญเชิญนี่เรียกว่า เอามาลงมาตั้งป้องตั้งโจมตีได้เลยเนาะโดยที่ เราจะเรียกตาม Attack ที่เราโดนเนาะ เราโดน damage 2,000ปุ๊บแล้วก็สามารถเอาตัวของ Elemental Hero ที่ใน deck เนี่ยตั้งแต่ 2,000 พลังตี 2,000 ต่ำกว่าลงมาเลือกมาได้นั่นเองเนาะ โอเคคร่าวๆเนาะ ข้อได้ผมก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูตัวของ Simple Draw กันดีกว่าครับผม ต้องบอกก่อนว่า deck นี้เป็น deck เล่นสนุกสนุกเนาะถามว่าไต่ rank นะไต่ rank ได้ครับผมแต่ว่าไม่ได้เชิงถึงขั้นแบบ จริงจังเนาะ เรียกว่าพอไต่ rank ได้อยู่ครับผมอีกรอบหนึ่งครับ ก็ได้นะไอ้ดอมเมื่อกี้ก็เล่นได้เช่นกันเนาะ อันนี้ก็เล่นได้แน่นอนครับไปครับเดี๋ยวดู replay กันคร่าวๆครับผม เกมนี้นะครับเจอกับตัวของโฟตอนนั่นเองเนาะ อันนี้ถือว่ามือค่อนข้างโอเคเลยครับ ไอแมน search ของครับผม search สลิดลิดก่อนนั่นเอง ไอเพจตรงเนี้ยจะเลือกว่าจะฟิวชั่นก็ได้หรือไม่ฟิวชั่นก็ได้แต่ผมเลือกฟิวชั่นไว้ดีกว่าครับผมเพราะว่า1ครับผมอยากเติมมือโดยที่ว่าเราจะได้ hand จากตัวของสไลด์เพื่อดึง Miracle Fusion +1นั่นเองแล้วก็รวมถึงการจั่วของ Liquid นั่นเองครับผม ต่อครับ เติม hand ครับผม ถือว่าดอมาได้ตัวของลุมสอนนั่นเองเนาะ ดีครับ Miracle Fusion อีกใบนะผมเก็บไปนะเพราะว่า ผมต้องหมอบ2ใบนี้อยู่แล้วเนาะเพราะว่าผมต้องการที่จะเติมมือไว้ turn นั้นด้วยนั่นเองเนาะ skill ครับผม add ตัวของ90นั่นเอง ใช้ตัวของ Photon Stream นะยิงตัวของสไลด์ออกไป ใช้ตัวของ Galaxy Expedition Spray ตัวของ Galaxy ออกมานั่นเองครับผม จนนี้ผมเลือกที่จะเปิดหลุม2นะเพราะผมไม่อยากเสี่ยงตัวของโฟตอลอดนั่นเองครับผมเพราะว่าโฟตอลอดเนี่ย ในโฟตอลอดเนี่ยถ้าไส้ของมันเนี่ยมีตัวของ Galaxy ติดชื่อ Galaxy อยู่เนี่ยการไม่ได้จะไม่ถูกทำลายนั่นเองเนาะ ผมเลย play safe ไปดีกว่าครับผม Galaxy วิสาครับผม ทำการ search ตัวของ Galaxy Zero ครับจังหวะนี้นะครับผมก็เลือกที่จะเปิดมาเชนครับผม เพื่อเรียกเป็นตัวของบาร์ออกมาเนาะเพราะว่าผมต้องการใช้เทคตัวของจ่ายละ500 target card เวทกับดักของข้านำขึ้นมานั่นเองเนาะ และจังหวะที่เขาใช้ Galaxy Zero เนี่ย เขาจะดึงตัวของ Galaxy Eye เนี่ยผมเลือกที่จะจ่าย life point 500เนาะเพราะว่า ไม่ให้ตัวของ Galaxy Zero เนี่ยการเวทสวมใส่เนี่ยไม่ให้เขาสวมสำเร็จนั่นเองเนาะ ตอนนี้ผมก็รู้แล้วว่า2ใบเนี้ยมี1ใบที่ต้องเป็นตัวของ Galaxy Zero แล้วนั่นเองเนาะ ก็เธอผมยิงตอนผมดีดเขาเคลื่อนตอน draw phase นั่นเอง เปิด Chain On ครับตอนนี้เพจนี้ผมเปิด Chain On ไว้นะ Miracle ครับผม เอาโจสองครับ เติมมือไว้ก่อนมายอดดีครับผม hand trap ผมก็ทิ้งไปได้เลยครับผมเพราะว่านี้ถือว่าเป็น play ปิดเกมแล้วนั่นเอง สไลด์ยิงหลังออกไปครับผมเป็นตัวของ Expedition เอง ก็บนมือเนี่ยเป็นตัวของ Galaxy Zero แล้วนั่นเองครับผมปิดเกมครับ นะครับดู replay เกมที่2กันเลยดีกว่าครับผม การที่ซันไลท์มาเพิ่มในตัวของ Hero Xyz เนี่ยรู้สึกว่าเกมบุกเนี่ยค่อนข้างดีขึ้นเยอะครับผมเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย Hero Xyz เมื่อก่อนอาจจะเล่นเป็นตัวของ Xyz บ่อยมากๆเลยนั่นเองเนาะ เกมนี้เป็นตัวของโยซินจุนเองเนาะ ลงคามาทูครับลงอิสระตามมาโจนหนึ่งนั่นเอง ใช้เวทต่อทินคีเซิร์ตเพื่อนขึ้นมือนั่นเองเนาะเสิร์ชคามาวันครับผม แล้วนะเขาก็ต้องจบ turn กับขึ้นมือนั่นเองเนาะ ตอนนี้เลยเนี่ยว่าบนมือเขามีตัวของอิซุนะ คามาทูและคามาวันนั่นเองเนาะอีกสองใบเนี่ยเราจะไม่รู้นั่นเองครับผม เข้า turn ครับ เส้นหลัง2ใบลงแอร์แมน search ครับผม search ตัวของโซลิดนั่นเองนะเพราะว่าเรามีตัวของแอร์แมนค้างไว้บนมือ1ใบนั่นเอง ตีครับเช็ค hand trap แล้วก็1,800เนี่ย ตัวของอาร์เทมเนี่ยจะไม่สามารถดีดอได้นั่นเองครับผม ลงคามาทูครับ เจฟเฟกลงคามาวันจากนั้นคามาวันลงตัวของอิซุนะ จังหวะนี้ผมเปิดตัวของหลุม2ไปแล้วเพราะว่าผมไม่อยากให้ตัวของเนี่ยอิซุนะได้จั่วเพิ่มรวมถึงคามาวันดีดนั่นเองเนาะ เราไปตัดเกมเขาทิ้งไปก่อนนั่นเอง ลง Solid ครับผมลงแอร์แมนตามครับแอร์แมน search Liquid ครับผม ฟิวชั่นครับผม สามารถสอนตีปิดเกมได้นะเพราะว่า1ครับบังคับปลาย hand trap นั่นเองเนาะ เป็นไวปินเซตนั่นเองเนาะ แน่นอนครับว่าเขาปาอย่างนี้เนี่ยเขารับ damage เป็น 1,000 แน่นอนครับว่าดีดอเขากดได้นั่นเองผมเลยทำการตีตอบไปเลยแล้วกัน เพราะเป็นตัวของไครอยนั่นเองครับผม ก็เอามาเชนครับเลาะตัวของ ไครอยหลุมออกไปให้หมดนั่นเอง ผมก็จะทำการ เคลียร์แผ่นหลังออกไปให้หมดเลย ถึงแผ่นหลังเขาจะไม่มีอะไรแล้วก็เหอะ ตอนนี้รู้แล้วว่าบนมือตัวมีเขามีตัวของอิซุนะนั่นเองเนาะ ดีดอครับลงคาม่าวัน ตามด้วยคาม่าไม่ใช่คาม่าตามด้วยของอิซุนะนั่นเองเนาะ จวนหนึ่งครับ ดีกลับครับผม เป็นโฮปครับเขาจะเล่นเป็นเพตัวของโฮปกับโฮปเลยนั่นเองเนาะ ไม่ตายก็ทีปิดเกมนั่นเองผมเลยทำการดับฝันเขาด้วยการ Book of Moon นั่นเองครับผม เขากดยอมแพ้ไปแล้วนั่นเอง เพราะ turn หน้าเนี่ยพอเขากดจบ turn แล้วเมื่อไหร่เนี่ยผมก็จะ ลงตัวของ Miracle Fusion Fusion เป็นตัวของ Sunlight แล้วก็ใช้ Liquid จั่ว2ครับผม เติมมือครับ ที่ผ่านมาเนี่ย2 replay ผมยังไม่ได้กด skill เลยนั่นเองเนาะ นะครับ ส่วน replay นี้ถ้าจะเห็นกด skill ด้วยนะ replay ที่3ครับผม เจอตัวของมาลิกครับผม มือถือว่าไม่ค่อยโอเคเนาะ <laughs> มีบุ๊กครับ มีจอยครับผม อีกฝั่งเล่นตัวของอโรเมดนั่นเอง แน่นอนครับว่าอโรเมดเนี่ยแผงหลังเขาเก่งอยู่แล้วนั่นเองเนาะ จั่วมาได้เป็นตัวของ หลุมสอนเองเนาะ ที่ว่าทำไมถึงไม่มอบตัวของ Enemy Con เพราะว่า1ครับ เพื่อในกรณี turn หน้าผมไม่ได้เปิดหลังเลยสักใบเนี่ย มันจะทำให้หลังเนี่ยผมตันนั่นเองเนาะเลยจำเป็นต้องว่าต้องเปิดมาครับเปิดตัวเอง1ใบนั่นเองเนาะเพื่อให้ตัวของการ์ดเวทบนมือเนี่ยผมได้ใช้งานนั่นเองเนาะ ผมเลยจะเซตหลัง2ใบนั่นเองเนาะ เซตหลังที่จำเป็นนะโอเค ผมเลยคิดว่า Book of Moon กับตัวของหลุมสอนเนี่ยมีค่ามากกว่าตัวของจอนั่นเองครับผม ผมเลยไม่เซตไว้นะ เขาก็ทำการปั๊มพลังก็ตีมาครับ 1,300 1,300เนี่ยผมสามารถกดตัวของ skill ได้เนาะ มอนพลังตี 1,300เนี่ยของฮีโร่เนี่ยมีตัวของแค่ Solid ใบเดียวที่กดออกมาได้นั่นเองเนาะแต่ผมเลือกที่จะไม่กดเองเนาะเพราะว่า1ครับ ฮีโร่เรายังไม่มีอะไรในหลุมเลยเพราะฉะนั้นผมปามาเชนเลขตัวของไลอันเนี่ยเทคตัวของ Solid จะไม่เกิดเนาะ ที่ว่าดึงฮีโร่ในหลุมขึ้นมือไม่ใช่ขึ้นมือครับสเปรย์ลงมานั่นเองเนาะ เลยไม่คุ้มนะผมเลยเลือกที่จะไม่เปิดนั่นเอง ไม่กดไม่ใช่เปิดไม่กด skill ครับขออภัย เขาก็ดีดตัวของ Book of Moon ขึ้นมือครับผมเลือกที่จะไม่เปิดเหมือนเดิมครับ ผมก็รับ damage เพิ่มเข้ามานะ หลุม2ครับผมเปิดใส่เข้าไปเลย ถ้าที่สังเกตมาเนี่ยผมดอเนี่ยมีแต่เวททั้งนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นโอกาส การจดโดนแต่เวทก็มีอย่างเช่นเกมนี้เช่นกันครับผม ผมก็ทำการกด skill ครับแต่ผมเลือกตัวของ Airman ออกมาครับผม ทำไมผมถึงเลือก Airman ทำไมถึงไม่เอาตัวของเลฟคิดออกมาตัว2คำตอบก็คือผมจะทำการใช้ฟิวชั่นครับผม เรียกซันออกมาครับ แล้วก็ใช้เทคตัวของ Solid ในหลุมนั่นเอง แต่ว่าแต่ถ้าสังเกตดีๆนะผมฟิวชั่นเรียกตัวของ Sunlight แต่ผมไม่ได้กดตัวของ Sunlight เนี่ยเพื่อเสิร์ฟเป็นโลคอลนั่นเองเนาะเพราะว่าอะไรครับผมเพราะว่า1ครับ ผมไม่อยากให้ Sunlight เนี่ยเป็น chain 1แล้ว Solid เป็น chain 2เพราะว่าถ้า resolve chain แล้วเนี่ยแอร์แมนที่สเปรย์ลงมาจากผลของ Solid เนี่ย จะเกิด time missing ขึ้นมานั่นเองเนาะผมเลยเลือกจะไม่ใช้นั่นเองครับผม ผมก็ทำการ search ตัวของ Airman นั่นเอง ผมก็ทำการเซตหลัง2ใบผมก็ตีไปเลย Play ที่ดีคือ play ที่ชัวร์ครับผม ผมเลยทำการบล็อกก๊อปมูลความไปนะ อย่างใน play ตะกี้ที่ผมไม่อยากให้เกิด time missing เพราะว่า1ครับแอร์แมนจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะ มาตั้งป้องกันแบบโง่ๆเลย เพราะฉะนั้นผมเลยจะ ให้สไลด์เนี่ยไม่ได้ search มิราเคิลเนาะ จะได้ให้เทคแอร์แมนได้ทำการ search เพื่อนขึ้นมือจะดีกว่า เราคุ้มกว่านั่นเองเนาะ เพราะสไลด์เราใส่มา2ใบใน deck นั่นเองเนาะจบมาในตัวของ hand trap ครับผมแอร์แมนลงไปยิงหลังครับผม เทคแอร์แมนบอกว่ายิงหลังตามจำนวน monster ฮีโร่ที่เราควบคุมอยู่นั่นเองเนาะ ผมเลยทำการนะ chain ตอนเนี้ยผมเปิดตัวของมา chain เป็น chain 2นั่นเองเนาะ resolve ครับผม บน field ผมเนี่ยก็จะมีบลัส ผมก็ทำการยิงได้3ใบเพราะว่าตามแต่ของแอร์แมนเนาะ ควบคุม monster ติดชื่อฮีโร่ ยิงตามจำนวนตามนั้นเลย โดยไม่นับการ์ดใบนี้เพราะฉะนั้นผมทำการมา chain ซึ่งพอ resolve chain แล้วเนี่ย chain 1แอร์แมนมันจะนับว่าบน field เนี่ยเรามีฮีโร่3ใบนั่นเองครับผม เลยทำให้เกมนี้เนี่ยผมเลยทำการยิงได้3ใบนั่นเองเนาะ สไลด์ครับผมทำการระเบิด1ใบครับผม บาสครับตีครับผมสไลด์ก็ตี กดดันเข้าไปครับ เรามีจอไว้คุมเกมได้อยู่ครับผม ที่ผมยิงไลฟ์ที่ผมยิงแล้วเนี่ยให้เขาดีกลับขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าผมอยากเอาชวนนั่นเองเนาะ มาทำการฟิวชั่นครับผมตัวของสไลด์ทำการ เอาจวด2ครับผม แล้วก็ Miracle เนี่ยได้ใช้นั่นเองเนาะดึงขึ้นมา แต่ว่า Miracle เนี่ยตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะเพราะว่า1ครับ มอน Elemental Hero ใน Extra Deck เนี่ยผมหมดแล้วนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นผมจะก็ทำการ อาจจะหมอบไว้เนาะแต่เกมผมเลือกที่จะไม่หมอบนะเพราะว่าเรารู้แล้วว่าปิดเกมได้แล้วเลยที่จะไม่หมอบนั่นเองครับผม แล้วครับเดี๋ยวดูเกมจริงกันดีกว่าเพราะว่าผมอธิบาย replay ก็เยอะพอสมควรแล้วเนาะ นะครับเดี๋ยวดูเกมจริงสักนิดนึงเนาะ นะครับ สำหรับใครที่กำลังลงนะเจอดีรวมถึงเบอร์หนึ่งบิดบ่อยๆเนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะเพราะว่าตอนนี้เขากำลังปรับตัวแบริสกันอยู่นั่นเองเนาะ ไม่ต้องแปลกใจนะครับผม มาครับ เป็นเรื่องของทรีนั่นเองครับผม เริ่มคนแรกโอเคครับเริ่มคนแรก มาครับมาถึงเราต้องวิเคราะห์ deck อีกฝั่งครับผม deck เขามี22ใบครับ skill เป็นตัวของเพิ่ม life นั่นเองเนาะ นี่ผมก็เดายากนะเพราะว่า skill เนี้ยมันกว้างเกินไปเนาะ ผมก็ทำการเซตหลุม2ครับเซตจอครับผม ลงแอร์แมนครับผมเลยจะแอร์แมน search แอร์แมนขึ้นมือนั่นเองเนาะทำการรีดกองเจอ deck ขึ้นมือนั่นเองเนาะ หรือจะ search Solid ก็ได้เช่นกันเนาะหรือจะ search ตัวของ Liquid ก็ได้ในกรณีที่ว่าแอร์แมนลงสุสานแล้วนั่นเองเนาะ ผมเอา play ตัวของแอร์แมนแล้วกันเพื่อความ safe นั่นเองครับผม ผมก็จบเลยครับแล้วก็ปิด chain หลอกนั่นเองเนาะ แล้วก็สงสัยว่าทำไมผมสับ chain ไวผมก็นี่นะครับผมเอาเจ้า cursor มาเนี่ยมาสับตรงนี้นั่นเองเนาะ เทนคีครับผม โอกาสที่จะเป็นลูน่าไลท์สูงมากเลยนั่นเองเนาะ deck นี้เนี่ยแพ้ลูน่าไลท์อันดับหนึ่งเนาะ ถ้าเป็นโยซินจูยังพอไหวอยู่ครับ ลูน่าไลท์นั่นเอง ลำบากครับผม เต็มที่ครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าผมนั้นยังไม่ได้นี่เลยเนาะ ผมต้องล่อตัวของ ฟ็อกเนี่ยกดเทคนั่นเองแต่ว่าเหมือนผมจะกดไม่ได้แล้วนั่นเองนะเพราะว่ามีตัวของ Saber Dancer ที่การ target เองนะเพราะฉะนั้นตัวของกิมสันฟ็อกเนี่ยผมก็จะ target เขาไม่ได้นั่นเองเนาะ วิธีเดียวที่ผมจะชนะก็คือตัวของ การ buff พลังนั่นเองเนาะ เพราะว่าตัวของ Saber Dancer เนี่ย เอฟเฟกเขากัน target นั่นเองเนาะซึ่งมันลำบากกับเกมนี้แล้วนั่นเองครับผม พอถึงเขาจะเรียกตัวเล็กออกมาเนี่ย ผมก็ลำบากอยู่ดีนะเพราะผมต้องล่อตัวของจอยเพื่อให้เขากดตัวของกิมสันฟ็อกนั่นเองเนาะ แต่ว่าเขาเลิกเล่น play ที่ถูกต้องนั่นเองเนาะตัวของเซเบอร์แลนเซอร์ ลำบากครับลำบากแล้ว เพราะเนื่องจากว่าเราไม่เล่นตัวของ deck ไม่เล่นตัวของ Vision Hero ที่สามารถเรียกทีเตียกมาได้นั่นเองเนาะ ลำบากครับโอมีตัวของ White Princess ด้วยนั่นเอง ยากอยู่เหมือนกันครับผม White Princess ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันสามารถกด ได้นั่นเองเนาะ บายครับ ผมพอมีแผนออกมาแล้ว White Princess เนี่ยเป็น effect quick เนาะ แต่ว่าเป็น effect quick ก็จริงแต่ว่าเราอย่าลืมนะครับว่า พอเขากดแล้วเนี่ย มันโดน monster สองฝั่งนั่นเองเนาะ ผมพอแก้เกมได้แล้วครับ แต่ไม่มั่นใจว่าชนะไหม แผนที่ผมจะใช้ก็คือเอาจอยเนี่ยขโมยตัวของ White Princess แล้วกด text White Princess นั่นเองเนาะ ลดพลังตัวของ Saber Dancer ครับผมจากนั้นก็ทำการตีไปนั่นเอง จั่วครับ ได้ Airman ครับผม ผมก็ทำการกดรูชิโร่ไปเลยนั่นเองเนาะ เพราะว่า Airman ผมหมดกองแล้ว ผมก็จะเอาตัวของโซลิดแล้วกัน ใช้จอยครับ ผมจะบีบบังคับให้เขากด ตัวของ White Princess เองเนาะ กดบังคับ White Princess White Princess เขากดแล้วครับผม โอเคครับ ลดพลังครับผม เหลือ 1,000 แล้วครับ ลงแอร์แมนครับผม แอร์แมน search ครับ ผมว่าเกมนี้ผมว่าผม search โซลิดดีกว่าครับผม battle ครับ ตีตัวของเซเบอร์แดนเซอร์ไปได้เลย โอเคครับ ตอนนี้เกมเราก็ค่อนข้างโอเคแล้วครับผม ใช้ Spellbook ครับ เขาจะทำการ Engine จั่วนั่นเองเนาะ Add Spellbook จาก deck ขึ้นมือครับผม นั่นนะครับว่าเขาต้องใช้ตัวของ Spellbook Knowledge นั่นเองเนาะ ซึ่งผมคิดว่านะ ผมปล่อยเขาจวดดีกว่า โอเค เพราะว่าหนึ่งครับ ถึงเขามีฟิวชั่นเขาก็ฟิวชั่นได้อยู่ดีนะครับผม เพราะว่าติดตัวของ ที่ว่า ผมได้เลือกมอนจาก Extra Deck ออกมาเลยสักใบเลยนั่นเองเนาะ แน่นอนครับว่าจุดอ่อนของเซเบอร์จุดอ่อนของลูน่าไลท์เนี่ยคือถ้าเขาปิดเกมแล้วเขาก็จะทำการแตกเองนั่นเองเนาะ ก็เขาต้องทำการเติมมือเขาด้วยนั่นเองเช่นกัน อ๋อไม่ใช่ครับผมไม่ใช่ครับเก็บไว้ครับ อัดครับผมไม่ทำการ exit นะครับเพราะถ้า exit มาเมื่อไหร่จะเข้าทางอีกฝั่งนั่นเองเนาะ search ตัวของ Liquid ครับผมเผื่อกรณีที่เราจุดได้ฟิวชั่นนั่นเองเนาะ Battle ครับผม ตีครับ ตีไปเลย การเล่นเนี่ยเราต้องใจเย็นๆนะครับผมอย่าลกนะครับ ถ้าเราลกแล้วเนี่ยเราจะคิด play ไม่ออกนั่นเองเนาะ มีสเฟียร์โคลิโบนั่นเองครับผม ไอ้ไม่ติดต่อไปครับปิดเช็คครับผมเช็ค hand trap นั่นเองนะว่าเขามีไม่มี solid ดีครับ จบเถอะครับผม ค่อยๆบีบ play เขาเล่นยากขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองเนาะ ก็ทำการปิดเชียร์มานั่นเองเนาะ ผมก็จะล่อตัวของ Book of Moon เนี่ยก่อนนั่นเองเนาะ เปิด auto แล้วกัน เขาจะเอาแรบบิทเนี่ยมาดึงตัวของ แรบบิทดึงอะไรได้บ้างดึงกินสัตว์ฟอกได้ ดึง Purple ครับผม ไปครับ ผมจะ Book of Moon ตรงนี้นะครับ เพื่อให้ตัวของกิมสันฟ็อกเนี่ยกดเทคนั่นเองเนาะผมล่อเขานั่นเอง ย้อนมาเขาเพิ่ม life point ดีกว่าครับ กิมสันฟ็อกก็ทำการ negate ครับผมผมขอเดานะว่าบนมือเนี่ยอาจจะเป็น Lunar Light Fusion แล้วก็ได้ ครับผม ก็ทำการ เชนเนาะ เดี๋ยวผมปล่อยให้เชอรี่ซับก่อนเองเนาะเพื่อเอาชัวร์นั่นเองเนาะ negate ครับผม จังหวะนี้ครับเปิดหลุม2ได้ครับผม กดดันเกมไปเรื่อยๆครับ เราจะสู้ไหวเองเนาะ โอเคครับเขากดยอมแพ้ไปแล้วเนาะเพราะว่าเรากดดันเกมเขาได้แล้วนั่นเองเนาะ เป็นไงบ้างครับสำหรับ gameplay กับแนวคิดต่างๆครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าการ์ดแต่ละใบเนี่ยหาได้จากไหนนั่นเองเนาะ replay น้อยแต่ความรู้เต็มครับ แล้วใครสงสัยว่าผมไปเล่นใน live stream คนอื่นแล้วเนี่ยทำไมผมเล่น play อย่างนั้นนะก็จะคร่าวๆประมาณนี้เนาะแนวคิดการเล่นจะประมาณนี้เองเนาะ แอร์แมนครับผมหาได้จากตัวของบล็อก ชาร์คแฟงนั่นเองครับผม Liquid ครับ บล็อกใหม่จาก Shining Sunlight นั่นเอง Solid Soldier ครับผมหาได้จากตัวของบล็อก Valhalla Calling หรือ Starter Deck Evil Domination นั่นเองเนาะ Boxer ครับหาได้จาก Grace of Volcano เป็น Mid Block นั่นเอง Book Up Move ครับผม Chaotic Soldier นั่นเอง Miracle Fusion ครับ Revolution Beginning ครับผม มาเชงครับผมหาได้จากตัวของ Valiant Soul Hero Generation รวมถึง Evil Domination นั่นเอง จอยครับ แลกจากพ่อค้าก็ได้เนาะหรือตั๋วก็มี ฟิวชั่นครับผม Starter Deck แต่ละตัวละครนะแล้วก็ถึงพ่อค้าด้วยเช่นกัน หลุมส่องครับผม จากบล็อก Vision of Eye นั่นเองเนาะมินิบล็อกนั่นเอง Mass Hero Dian หาได้จาก Valhalla Calling รวมถึง Evil Domination นะครับผม Sunriser ครับหาได้จากตัวของ Shining Sunlight นั่นเอง Blast ครับอัพเวลจาก Judai Rebel 455 นั่นเองครับผม Dark Rebellion ครับผมหาได้จาก Phantom of Rebellion Abyss Revealer ครับผมหาได้จาก Photon of Galaxy ครับผม รวมถึงแมงมุมก็ได้เช่นกันจาก Box Photon of Galaxy ครับผมจำนวนเพชรที่ใช้เข้าค่าทำ deck นี้คือประมาณ 53,000ครับผม ก็ประมาณนี้ครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ ความรู้เต็มที่แล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาตัวไปก่อนครับสวัสดีครับผมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะอย่าลืมติดตามคลิปใหม่ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการขอ deck ก็ขอมากันได้ครับผมเพื่อ deck นะผมอาจจะมีทำให้คุณก็ได้นะครับผมเจอกันครับสวัสดีครับ